ผู้ใหญ่ทั้งหลายบอกกับหนูว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ผู้ใหญ่ทั้งหลายบอกกับหนูว่าประเทศนี้มีสิทธิและเสรีภาพ แต่หนูโดนแจ้งความคดีหนึ่งหนึ่งสองกับเพื่อนประชาชนอีกแปดคนจริงๆจากการตั้งคำถามถึงขบวนเสด็จนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหากผู้ใหญ่ทั้งหลายที่บอกว่าประเทศไทยมีสิทธิและเสรีภาพและเป็นประชาธิปไตยจริง และหากมีการปรับตัวแล้วจริงๆทำไมถึงยังมีคนติดคุก เพราะเห็นต่างทำไมถึงยังมีคนติดคุกเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่และทำไม ถึงยังมีการตัดสินจำคุกห้าสิบปีในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งสูงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มีการปรับตัวแล้วจริงๆเหรอคะ มีการปรับตัวแล้วจริงๆหรือเปล่า แต่ทำไมถึงยังมีคนโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ทำไมถึงยังคงมีคนที่ต้องเข้าคุกเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่และตอนนี้ยังอยู่ในคุกเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่หนูขอตั้งคำถามอีกครั้งว่าประเทศนี้มีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกจริงๆหรือเปล่า นี่คือคำถามที่หนูถามผู้ใหญ่ไป อยากจะตั้งคำถามถึงผู้ใหญ่ในประเทศนี้ และหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะตอบหนูด้วยอะไรจะตอบด้วยการยัดคดีอีกหรือเปล่าหรือจะตอบหนูด้วยการ จับหนูเข้าคุกอีกหรือเปล่า แล้วก็วันนี้หนูต้องการพูดแค่นี้เลยค่ะ หนูต้องการพูดเพียงเท่านี้ ไม่ได้ต้องการให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นไม่ได้ต้องการให้มีการชกต่อยหรือทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่หนูต้องการพูด แต่กลับมีความรุนแรงเกิดขึ้นจากกลุ่มสปปส.ก่อนเข้ามาทำร้ายร่างกายหนูก่อนเข้ามาทำร้ายร่างกายพวกเราก่อน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ หนูพยายามจะบอกเขาว่าเราไม่ได้ต้องการให้เกิดความรุนแรง มีทั้งมีคนเข้ามาต่อยหนูและหนูโดนต่อยจริงๆตรงนี้ บริเวณด้านซ้ายแล้วก็มี โดน อย่างเงี้ยค่ะจิกหัวจนจนหัวหงายหลังไปเลย นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ตอบกับหนูเหรอคะในสิ่งที่หนูตั้งคำถามออกไปคุณจะเข้ามาทำร้ายเรายังไงก็ได้เพียงเพราะคุณบอกว่าคุณรักสถาบันคุณจะเข้ามาทำร้ายใครก็ได้แบบนี้เลยเหรอทั้งทั้งที่เราไม่ได้ต้องการจะเข้าไปทำร้ายคุณเลยแต่ว่าสิ่งที่คุณทำคือคุณเข้ามาทำร้ายเราจริงๆนั่นคือความเป็นจริงที่ทุกคนเห็นเหมือนกันและก็มีคุณป้าเสื้อเหลืองคนนึงเดินเข้ามาหาหนูเหมือนกัน และเขาพยายามที่จะพูดจาว่าหนูแต่ว่าหนูตัดสินใจที่จะจับไหล่เขาและจะบอกกับเขาว่าเพื่ออาจะชี้แจงกับเขาอยากจะบอกกับเขาว่าหนูไม่ได้ต้องการให้เกิดความรุนแรงขึ้น แต่ไม่เลยค่ะความรุนแรงกลับเกิดขึ้นต่อเนื่องเขายังคงทำร้ายเราเขายังคงตอบคำถามเราด้วยความรุนแรงจากทางฝั่งเขา นั่นมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดและเราจะอยู่กันแบบนี้ในประเทศนี้เหรอคะ เราจะอยู่กันไปแบบนี้จริงๆหรือเปล่าหนูขอ จบเพียงเท่านี้ค่ะ
เราได้